สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งปุ่มยิงแล้วก็การลาก scope อะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเข้าห้องซ้อมกันนะครับ วิธีเข้าห้องซ้อมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ให้กดตรงด้านล่างขวานะครับปุ๊บ แล้วก็เห็นซ้ายมือบนไหมครับ ให้เรากดปาร์ตี้ฝึกฝนนะครับ แล้วก็มันจะมีสองแบบ ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบสนามฝึกซ้อมส่วนตัวนะครับ จากนั้นพอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเกิดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเลือกปืนหรือว่าเลือกของที่ต้องการหยิบขึ้นมาลองใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาผมจะมาสอน วิธีการแบบ ลากเป้าอะไรเงี้ยครับ อย่างแรกเรามาดู setting กันเลยดีกว่า setting ในคลิปนี้ก็เป็น setting ที่ทางเกมให้มานะครับ ผมยังไม่ได้ปรับแต่งนะครับ เพราะว่า คนดูจะได้เข้าใจพร้อมกันนะครับ อย่างแรกมาที่ตั้งค่าแล้วก็การควบคุมนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเพื่อนๆเห็นตรงคำว่าโหมดยิงไหมครับ ไอ้คำว่ายิงอัตโนมัติให้เราปิดไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดใช้เนี่ยบางครั้งมันจะยิง auto โดยที่เราไม่ต้องการนะครับ โอเค ส่วนต่อมาการตั้งค่าที่ผมใช้ก็จะเป็นด้านซ้ายสุด นี่นะครับ กดเฟรมเฟรมที่กำหนดปุ๊บ อ่า อันนี้คือ setting ที่ตัวเกมให้มานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ จะสังเกตว่ามันมีปุ่มเล็งด้านล่างนี้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วเวลาเล่นทำไมไม่มีปุ่มเล็งนี้ ก็คือเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นตรงนี้ไหม กดปุ่มด้านขวาเพื่อเล็ง ถ้าเราเปิดใช้ใช่ไหมครับ มันจะโชว์ปุ่มเล็งอันนี้ขึ้นมา เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็ ปิดเอานะครับ โอเค ต่อมา ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้กด ปิดทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาดูกัน เวลาเล่นใช่ไหมครับ คนส่วนมากก็จะแค่แตะเป้า scope แบบนี้ถูกไหมครับ แตะให้มันเล็ง แล้วแตะอีกทีเพื่อให้มันเอา scope ลง แต่ว่ามันจะมีหนึ่งอย่างที่คนไม่รู้นะครับ ไอ้เป้าพวกเนี้ยทั้งสองเป้าเลยนะครับ สามารถเอานิ้วแตะค้างไว้ได้ มันจะเป็นเป้าดำๆแบบนี้เห็นไหมครับ รอบๆเป้า จากนั้นเราสามารถใช้นิ้วลากได้นะครับ อันนี้คือผมใช้นิ้วลากเป้าเห็นไหม ซ้ายบนล่างขวา แล้วเวลาเราปล่อยมือมันก็จะเอา scope ลงให้นะครับ ด้านซ้ายก็ทำได้นะครับ มันเป็น trick เล็กๆนะครับ เห็นไหม จิ้มค้างไว้แล้วก็ลากยิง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  พอปล่อยมันก็จะเอาเป้าลงให้ แล้วก็ที่เราสามารถลากได้อีกก็จะมีประมาณสามอย่างนะครับ ก็คือมีเป้าเอียงตรงนี้ บางคนก็เหมือนเดิมครับ แค่แตะอย่างเดียวแล้วปล่อย แต่ถ้าแตะค้างมันจะเป็นเป้าแบบนี้ให้ สามารถลากได้เลย ทั้งสองฝั่ง เป้านี้ก็สามารถลากได้เหมือนกันนะครับ แค่แตะค้างไว้ พอเราปล่อยมือมันก็จะปล่อยเป้า แล้วก็ จะมีอีกอย่างสุดท้ายก็คือ เอ่อ ปุ่มยิงนะครับ ปุ่มยิงเราจะมีสองฝั่งนะครับ ด้านขวากับซ้าย ปุ่มด้านซ้าย จะยิงได้อย่างเดียวแต่ลากไม่ได้นะครับ กด ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มด้านขวานะครับ สามารถลากได้นะครับ แล้วก็ลากได้ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ